สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพามาดูมือของคนที่ความฝันที่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับมือนี้เป็นมือของคนที่มีความพยายามนะมี mindset ในหัวตัวเองว่าจะเป็นอะไรจะทำอะไร แล้วก็มุ่งเป้าไปในทางนั้น จนประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้นะครับ ครับทีนี้ก็มาดูกันต่อเลยว่ามือนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ที่เห็นได้เด่นชัดถนัดตาก็คือวาสนาจากมือขวา และมือซ้ายที่หมายมั่นกรรมนั้นระบุมานะครับมันมี เนื้อของเส้น มันมีเค้าโครงของเส้นที่เห็นแตกต่างกันมากเลยมือนี้นะ มันมีความแตกต่างกันนะระหว่างเส้นวาสนาสองมือนี้นะครับ มือขวาเนี่ยเป็นวาสนา มือขวาเป็นมือที่บ่งบอกว่าการงานอาชีพที่จะได้ทำนะเป็นงานที่อยู่ในตึกในอาคารในรูปแบบของที่มีโครงสร้างแข็งแรงนะครับหรือว่าเป็นงานที่ทำแล้วมีหลักมีฐานมีความมั่นคงนั่นแหละนี่คือแนวของเส้นวาสนาในมือข้างขวามันยาวครับนะมันยาวออกจากเนินหลักฐานเนี่ยคือเนินหลักฐานหรือว่าเป็นงานของ พูดง่ายๆคือเป็นงานที่เจ้าตัวเลือกแล้วมีอนาคตนั่นแหละนะครับก็ยาวด้วย ยาวมาถึงเส้นหัวใจนี้ มีเป้าหมายทำแล้วตั้งเป้าไว้แล้วก็จะเดินไปตามเป้าหมายนั้นได้ถึงเป้าหมายแล้วค่อยมีเส้นมาต่อขึ้นมาอีกทีหนึ่ง และเส้นที่มันต่อขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือข้างบนเนี่ย มันจะแตกออกเป็นลักษณะเป็นทรงกลวย นี่แสดงว่าอาชีพการงานเนี่ย มันถูกระบุไว้แล้วว่าถ้ายิ่งอายุมากขึ้นก็จะมีความรุ่งเรืองความก้าวหน้า ในอาชีพในตำแหน่งการงานที่ทำก็คือส่วนนี้นะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
แต่มือซ้ายที่หมายมั่นกรรมนั้นให้ลำบาก ชีวิตนั้นก็ตกยากพ่อแม่ ตกต่ำและกรรมมานะครับในมือซ้าย ทำไมจึงบอกว่ามือซ้ายนี่ลำบากนะครับก็ดูที่เส้นวาสนา มันติดกับเส้นชีวิตชีวิตก็คือตัวเขาเองก็ต้องรับรู้รับทำ ดิ้นรนมาเหมือนกันนะทำเพื่อ ความอยู่รอดของครอบครัวด้วยเหมือนกันนะครับ และลำบากตัวนี้มันยังบอก ลงไปอีกว่าความลำบากที่ว่านี้ ก็คือพ่อแม่ฐานะ เป็นชาวไร่ชาวนาลำบากยากจน เดิมหรือว่าต้นทุนเดิมของครอบครัวก็ลำบากถ้าเส้นลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับ คือมันวาสนาสั้นตัดที่ละลำบากนะตกที่ละลำบากเรามีเส้นชนมีเส้นแตกมีเส้นเกาะและจุดนี้เป็นเส้นหนี้สิน เป็นเส้นนี้เรียกว่ามีหนี้สิน จากการกู้การยืมการเรียนอยู่ตัวนี้ เพราะตัวนี้ มันบอกว่าเป็นคนที่สนใจชอบใฝ่รู้ใฝ่เรียนสนใจการเรียนก็คือเส้นสีเขียวเนี่ยเส้นสีเขียวที่มันฉีกขึ้นมาข้างเส้นวาสนาและตัวนี้เป็นเป้าหมาย mindset ที่ตั้งไว้ว่าจะเป็นอะไรจะทำอะไร จะไปยังไงเดินก้าวไปยังไง ของเจ้าตัวเองมันเกิดอยู่บนเส้นสมอง นะครับแล้วก็มันออกไปจากเส้นชีวิตด้วย ทุกอย่างจะได้มา ใช่ว่าง่าย ต้องปีนป่ายดิ้นรนและค้นหา จากปัญญาความรู้ของตนเองนะครับ เรียกว่าจะร้องเล่นเต้นรำกับชีวิตที่ถูกลิขิตติดตัวว่าให้ต้องสู้นะครับ จากเปลือกมันจะมีเส้นออกมาจากแนวของเส้นชีวิตนี่แหละ ทุกอย่างคนนี้ จะได้ความสำเร็จมาเนี่ย ไม่มีคำว่าโชคช่วย ไม่มีคำว่าโชคช่วย เพราะเส้นแต่ละเส้นมันออกมาจากเส้นชีวิตก็คือตัวเอง ตัวเองนั่นแหละ ช่วย พึ่งพาตัวเอง ไม่ได้มีใครที่ไหนมาช่วย เรียกว่าเส้นที่มันขึ้นมาจากไอ้ จุดนี้นะครับเส้นสีเขียวออกมาจะขึ้นจากเส้นวาสนาเป็นซ้อนๆกันขึ้นมาเนี่ย คือเป็นผู้ที่มีความสนใจใฝ่ดีเนี่ยพอมาเกิดในใต้แนวของแนวเส้นอาทิตย์ นะในมือข้างซ้ายนะ ทีนี้มาดูมือข้างขวานี่วาสนานี่ อันนี้เป็นวาสนางานมีงานประจำเป็นงานประจำทำแล้วมั่นคง นะวาสนาแบบนี้ยาวจากส้นข้อมือขึ้นมาเลย นะอันนี้ขีดให้ดูพอประมาณนี้นะครับ และนี่เป็นเส้นโยกย้ายเราดีขึ้นนะครับเส้นนี้ มันฉีกออกมาหา เส้นที่มันฉีกออกมาหาเส้นวาสนานะ ส่วนเส้นสีฟ้านี่ ออกจากเส้นวาสนาไปนี่ เป็นเส้นที่บ่งบอกว่า เจ้าตัวเป็นผู้ที่มีความรู้ในการทำงานมีความสามารถในการทำงานดี เป็นเส้นที่ควบคุมการบริหารก็คือจุดนี้นะครับสีฟ้าบวกเส้นสีน้ำเงิน พอมาดูเส้นประกอบกับเส้นอาทิตย์นะครับแหมเป็นเส้นที่ บอกแล้วเป็นเส้นที่มีน้ำหนักคมลึกชัดเจน นั่นหมายความว่าผู้เจ้าของมือนี้ ถ้าทำงานมีตำแหน่งกินเงินเดือนก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่สูง เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยแหละเพราะ มันเกิดเส้นอาทิตย์เนี่ยเกิดบนเส้นหัวใจแบบนี้เรียกว่าหัวใจ มุ่งในลักษณะความสำเร็จ งานที่มียศมีตำแหน่ง อะไรที่เจ้าตัวตั้งเป้าไว้นั่นแหละ นะคือความหมายของเส้นอาทิตย์เนี่ยมันคือสิ่งที่มันถ้ามันเกิดบนเส้นหัวใจนะ คือสิ่งที่ตัวเอง mindset มันขึ้นมาแล้วโฟกัสมันขึ้นมาบวกกับเส้นหัวใจที่ยาวเข้าเนินพฤหัสทั้งมือซ้ายมือขวาเนี่ย ตั้งเป้าอะไรไว้แล้วจะทำสิ่งนั้นออกไปทำให้มันได้ดี นะครับทำให้มันได้ดีมากๆเลยล่ะ เพราะคือการยึดติดในความสำเร็จมุ่งความสำเร็จ มันเกิดบนเส้นหัวใจทำอะไรก็นึกถึงเกียรตินึกถึงศักดิ์ศรีชื่อเสียง ของตัวเองของครอบครัวทำงานได้เรียบร้อยมีระบบระเบียบในการทำงานดีแล้วหน้าตาดีไหม ไม่ตัวนั้นมันเป็นแค่ตัวประกอบยังไม่ใช่ทั้งหมดเส้นอาทิตย์ยาวไม่ได้หมายความว่าจะต้องหน้าตาดีนะครับอันนี้มันแค่ประเด็นรองๆก็อย่างที่บอกละเส้นอาทิตย์ยาวมันหมายถึงว่า อารมณ์ความรู้สึกใจนะมันมุ่งมันอยากได้ความสำเร็จ มันอยากได้เกียรติมันอยากได้ความยอมรับในสังคม ทำการงานดี มีเป้าหมายอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะการโฟกัสอารมณ์แบบนั้นไม่ได้เกี่ยวเรื่องหน้าตานะครับ และลักษณะของเส้นมีลักษณะ ตัวนี้ตรงดีนี่ แน่นอนครับความสำเร็จ คนนี้ถ้าเขาตั้งเป้าอะไรไว้มันก็จะได้ตามนั้น เป็นไปตามที่ตัวเองตั้งเป้าแน่นอน เนี่ยมาดูมือซ้ายสิเนี่ยเหมือนกันเลยเส้นอาทิตย์นี่เกิดบนเส้นหัวใจนี่มีเส้นค้ำเข้าไปอีก และตรงปลายเส้นแต่เป็นง่ามอย่างนี้นี่โอ้เรียกว่าทั้งเงินทั้งชื่อเสียงทั้งความสำเร็จ มาเต็มๆนะครับเส้นอาทิตย์แบบนี้ เนี่ยมีเส้นค้ำ การบริหารตำแหน่งสูงคนนี้นะเป็นตำแหน่งสูง คือ ทีแรกนะผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำงานอะไรผมก็ทายของผมไปเรื่อยๆ บอกว่ามีตำแหน่งก็น่าจะสูงอยู่ไม่ใช่แบบว่าเล็กๆธรรมดาแน่ๆละ นะ แต่พอได้ว่าเห็นเส้นต่างๆดูจากเส้นอาทิตย์แล้วเนี่ยดูจากความพยายามดูจากความตั้งใจของเจ้าตัวแล้วเขาต้องตั้งเป้าหมายในลักษณะของการทำงานเขาไว้สูงแน่ๆละ นะก็บอกไปตามนั้นผลมาเฉลยบอกว่า เป็นผอ.นะครับเป็นถึงผอ.เลยทีนี้พอเฉลยออกมาแล้ว ยังไงตัวนี้มันบอกว่าจะได้เป็นตัวควบคุมบริหารเนี่ยงานในตึกในอาคารในองค์กรใหญ่ๆที่มีความมั่นคงก็คือส่วนนี้วาสนาเนี่ย เพียงแต่ชีวิตส่วนตัวของเจ้าตัวเส้นวาสนามือซ้ายมันลำบากเนี่ย คือความลำบากครอบครัวฐานะทางบ้านก็จน พ่อแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนานะพอแกมาเฉลยภายหลังก็ จึงได้รู้ว่ามันก็ไม่ได้ผิดจากที่เราเห็นไว้เท่าไหร่นะ จุดเด่นในมือนี้นี่คือเนินบนฝ่ามือนี้ โอ้เรียกว่ากว้างมากเลยแหละเนี่ย คนที่มีเนินกว้างๆเต็มๆเยอะๆนี่ไม่ว่าเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่ ความพยายามความตั้งใจมันสูง มันสูงมาก และมือนี้ก็เหมาะกับงานที่มันต้องทำแบบเสียสละเพราะเนินพฤหัสกว้าง คนที่เนินพฤหัสกว้างๆเต็มๆนูนๆนี่ มันมีอยู่สองอย่างหนึ่งถ้าเสียสละ ก็คือเสียมากถูกเอาเปรียบทุกอย่างยอม ตรงกันข้าม ก็คือเห็นแก่ตัวถ้าเห็นแก่ตัวเนี่ยแบบชนิดว่าโอ้ขี้ไม่ให้หมากินเลยล่ะนะมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะมีอยู่แค่สองมุม ผมจึงบอกว่ามือนี้เป็นคนที่มีความพยายามสูงนั่นแหละคนที่มือเดินฝ่ามือกว้างๆนะครับสมองเนี่ยสมองดีไหมสมองเนี่ย เป็นลักษณะสมองที่เหมาะในลักษณะงานการเรียนที่มันมีลักษณะต้องใช้การท่องจำ ครุศาสตร์หรือพวกนักกฎหมายประมาณนี้นะครับและการที่เนินมันไอตัวนี้นะหมายถึงว่าตัวนี้เส้นที่หัวใจกับเส้นสมองกว้างห่างมากนี่ เหมาะกับการที่จะเป็นครูโดยแท้คนนี้นะเพราะจุดนี้มันคือใจกว้างมีน้ำใจการมองเด็กการมองคน ก็จะมองด้วยความเมตตาเอ็นดู เสียสละ บริหารงานลูกน้องก็จะใช้เมตตาธรรม เพราะบวกกับเนิน ที่มันกว้างนั่นแหละเพราะเส้นหัวใจมือซ้ายเนี่ยเป็นเส้นหัวใจที่ยึดถือคุณธรรม นะเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้ดีนะครับเส้นหัวใจแบบนี้ มีความรับผิดชอบอันนี้เป็นเส้นหัวใจที่ดี นะครับ สิ่งที่ทำให้สามารถขึ้นมาเป็นถึงตำแหน่งผอ.ได้ มันอยู่มือขวาจับเด่นมาก ก็คือความพยายามความตั้งใจมี mindset ตั้ง mindset ในตัวเองแล้วก็จะดึงดูดความสำเร็จ ในสิ่งที่ตัวเองฝันนั้นเข้ามาได้นะครับ เหตุที่อยากเป็นมันมีที่ไปที่มา เพราะว่า ญาติพี่น้องวงตระกูลเกิดมานี่ไม่มีใครรับราชการสักคน แกก็เห็นคนอื่นเขาได้ดิบได้ดีเนาะคนรอบข้างสังคมรอบข้างคนนั้นก็เป็นครูคนนั้นก็เป็นหมอคนนั้นก็เป็นข้าราชการอย่างนั้นอย่างนี้ แกก็เลย เห็นภาพแบบนั้นก็เลยอยากให้พ่อแม่ ได้มีความภาคภูมิใจ แกก็เลยตั้งเป้าว่า จะต้องเป็นครูให้ได้ จะต้องเป็นครูให้ได้นั่นแหละ คือหมายเซตที่ตั้งไว้ แล้วก็ทำตามความฝันเนี่ยเพราะลักษณะเนินเส้นต่างๆมันก็บ่งส่อแนวไปทางลักษณะถ้าตั้งใจอะไรแล้วมันไปได้ดีเมื่อแบบนี้นะครับ สามารถที่จะทำไปได้และเส้นวาสนาแบบนี้คืองานเดียวมันไม่แตกกิ่งไม่แตกก้านเนี่ย โฟกัสงานใดก็คืองานนั้นไปเลย เนี่ยคือจุดดีจุดเด่น จุดด้อยหน่อยก็คือนั่นแหละ เรื่องชีวิตคู่ความรักส่วนตัวนั่นแหละ รู้สึกว่าจะไม่มีนะมั้งนี่นะ เพราะมันจะเสียในเรื่องคู่เรื่องความรักอยู่นะทั้งมือซ้ายมือขวา นี่คือตัวอย่างของมือที่มีความสำเร็จ ทำอะไรแล้วมีเป้าหมายมีความพยายามนะครับ ความพยายามมันจะสำเร็จเป็นจริงได้ ก็ต่อเมื่อสิ่งที่คุณพยายามนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เลื่อนลอย มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำได้สำเร็จ แล้วคุณล่ะ มองหาเป้าหมายของตัวเองไว้แบบไหน ตั้งเป้าไว้แบบไหน นั่นแหละมันจึงจะก่อเกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณโฟกัสไว้นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีโดยประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในการใช้ชีวิตปลอดภัยจากโรคร้ายทั้งปวงนะครับ